สวัสดีครับ วันนี้ Get Import ขอนำเสนอนะครับ ATV 150cc นะครับผมมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ LED 4 ดวง ไฟหน้าอีก 2 ดวง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ล้อขนาด 10 นิ้วนะครับผมนะฮะเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 150cc นะครับดูแลรักษาง่ายมากนะครับผม รุ่นนี้เนี่ยนะครับผมช่างทั่วไปดูแลได้เลยนะครับ เกียร์เดินหน้า 4 ถอยหลัง 1 นะครับผม ระบบคาร์บูเรเตอร์ครับซ่อมรูสาง่ายมากนะครับด้านหลังนะครับมีไฟท้ายนะครับผมนะฮะ ไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิสเบรกหลังนะครับผม เรามาดูที่นะครับด้านนี้นะครับท่อไอเสียมีตัวป้องกันความร้อนเรียบร้อยนะครับเบรกนะครับผมนะฮะ เบรกนะครับแล้วก็มาดูด้านบนนะครับหน้าปัด นะครับหน้าปัด มีตำแหน่งเกียร์บอกเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวตำแหน่งเปิดสปอตไลท์นะครับแล้วก็ตัววัดนะครับแบตเตอรี่นะครับ ด้านนี้ก็นะครับผมก็จะ ที่สตาร์ทนะครับผมสตาร์ทมือนะครับเปิดไฟเลี้ยวไฟ ด้านหน้านะครับสปอตไลท์นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ แล้วก็โช้คน้ำมันนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับสามารถที่จะจอดทางชันได้นะครับผม นะครับสตาร์ทก็ง่ายครับผมเพียงแต่เปิดนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับผม นะครับนะฮะแล้วก็มากดนะครับ สตาร์ทตัวนี้นะครับผม ครับสตาร์ทง่ายมากนะครับผมตอนสตาร์ทอย่าลืมบีบเบรกด้วยนะครับผม นะฮะ ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ATV 150cc นะครับคันนี้นะครับผมราคาพิเศษเลย นะครับพร้อมสปอตไลท์ LED 4 ดวงไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบรกหลังนะครับผมนะฮะราคาพิเศษครับสนใจทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ